เอาครับปล่อยตัวยกที่4ครับตอนนี้ครับ เจ้าแพรวพราวครับได้เปรียบ7-4ครับ ต่อยซ้ายแลกกันแล้วตอนนี้เอาไว้ โอ้ยกรรมการเบรกไม่ทันนะครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงเจ้าแพรวพราวได้เปรียบ2ช่วงตัวต่อยซ้ายต่อยขวาแลกกันแล้วโอ้ย เอาละครับฝ่ายแดงได้เปรียบ3-1 3-1หยุดรอดไม่รอดครับ รู้ไหวไม่ไหวก็มาแทนด้วยฝ่ายน้ำเงิน วันนี้มาแทนด้วยนะครับนี่ เรียบร้อยครับ โอ้โหยกปล่อยตัวมานาทีเดียวครับเรียบร้อยเลยนะครับผม รอดไม่รอดครับลุ้นกันครับผม นี่โอ้ยโอ้ยดี โอ้ย เอาครับรอดไม่รอดครับฝ่ายน้ำเงินโอ้ยโอ้ยตัวแข็งเรียบร้อยเรียบร้อยช่วยเก็บฉากหรือเปล่า ไม่หล่นนะครับไม่หล่นแล้วกันต่อ เอาเจ้าแวววาวแวววาวครับผม แลกกันแล้ว เออเมาไปกันฝ่ายเดียวเออ แลกแล้วเอ้ยเอ้ยเมา เอาแลกกันแล้วเอาครับเสมอน้ำเงินตัวเดียว เอาครับฟื้นแล้วฝ่ายแดงฟื้นแล้วแลกกันต่อ เอาละครับ เอาครับ แลกกันแล้วโอ้ยใครดีใครอยู่ตอนนี้เอา เสมอไหนเสมอกันครับตอนนี้เอาโอ้ยโอ้ย แลกทำไมก็ฝ่ายแดงเอา แลกโอ้ยโอ้ยโดนบ้างฝ่ายน้ำเงินโดนแล้วโอ้ย เอาครับฝ่ายน้ำเงินไหวไม่ไหวเหมือนกัน โอ้มันคนละช่วงคนละช็อตเลยครับตี แล้วฝ่ายแดงได้เปรียบ2-1เยอะตอนนี้ ครับตีเข้าไป ครับลุยต่อใช่ไหมครับ ครับแลกกันแล้วเดียวแลกกันแล้ว เสมอแดงเสมอน้ำเงินยันกันแล้วโอ้ยตีโอ้ยแลกกันแล้ว เอาเจ้าบังคับ ต่อยซ้ายต่อยซ้าย เอาครับ แล้ว เมาแล้วเจ้าบังคับ3เมา4เมาแล้วตอนนี้ เอาโดนอีกเอา แลกแล้ว เอาครับเจ้าบังคับว่าไง ตีไปเอา ฟันศอกไปเอา อันนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ5ช่วงตัวครับตอนนี้ เอาครับเหลือ15วินาทีเอาละครับ แลกกันต่อครับเอามันเหลือเกินครับเอา ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ2ยกตัวตอนนี้ หมดยกที่4นะครับผมเอา โอ้ยมันเหลือเกินครับคู่นี้เจ้าประคับเดินแทบไม่เป็นเลยครับพี่เลี้ยงอยู่ไหนก็ฝ่ายแดง หมดยกที่4นะครับ